ากเซแล้วขยายถนน โอ้ฝุ่นตลบภูเขาอะไรก็ไม่รู้ มีทางขึ้นเขาด้วย นั่นแหละเจอแล้วภาษาวัดภูมิด้านนู้นเจอแล้ว เดินเขานั่นเองเห็นละเห็นละ ลิงครับบรรพต
อ๋อ มันจะข้ามถนนเองเลยเว้ย
ที่นี่ปากเซ จำปาสัก เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันมาสำรวจ ใครที่ไม่เคยมาให้รีบมาโดยด่วน คณะของเราจะมา ทอดผ้าป่า ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้แหละ ใครอยากมาเตรียมตัวเก็บเงินค่ารถน่าจะประมาณ สี่พัน บาทต่อหัวไม่ต่ำกว่านี้ นอนโรงแรมสองคืนนอนบนรถสองคืน วัดอะไรลืมชื่อแล้วอยู่
วัดชัยมงคล
วัดชัยมงคลอยู่ตรงบริเวณสามเหลี่ยมมรกตนั่นแหละสามจงจุดรอยต่อสามประเทศ เราต้องผ่านจำปาสักไปก่อนโอ้นั่นเห็นแล้วมีวัดอยู่บนภูเขาด้วยนะน่ะ วัดไหนไม่รู้มาสร้างที่บนเขาโอ้โห เดี๋ยวได้มาแน่เดี๋ยวได้มาแน่เขาเริ่มเลียนแบบไทยแล้ว นู่นอยู่ซ้ายมือ วัดอยู่บนเขา มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยด้านหลังเป็นมณฑป น่าไปน่าไป นั่นนะวัดอยู่บนเขาฮะฮะไม่รู้วัดอะไร สงสัยมีภารกิจที่ต้องนี่ไง ลิงครับบรรพต ใช่ป่ะไม่รู้มั่วไปแล้วอ่านข้อมูลมานิดหน่อย <laughs> ช่วงนี้เวลาเกือบห้าโมงเย็นแล้ว แดดยังร้อนแดดพอดีพอดี ลาวยุคใหม่กำลังจะพัฒนาแล้วเปลี่ยนยุคใหม่แล้วเปลี่ยนศักราชใหม่ เหลือเจ็ดกิโลปากเซ ทางหลวงที่สิบของของของลาว ถนนนี้สูงมาก เป็นถนนยุทธศาสตร์เลยเนี่ยหลายคนอยู่มีที่ดินแถวนี้ถือว่าโชคดี สะพานอะไรไม่รู้โอ้โห ที่นี่มันร่องน้ำมันลึกมันไม่ภูเขาสูง เน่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 นี่ดูภูเขานะลิงครับบรรพต มีทรายด้วยดูดทรายมา ใครที่ไม่เคยมาเที่ยวลาวใต้ก็มาได้ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว แต่เรื่องด่านยังงี่เง่าหน่อยเนี่ยยังมีปัญหาหน่อยหน่อยงี่เง่า ยังสู้ลาวเวียงจันทร์ไม่ได้ลาวทำเวียงจันทร์ทำเรื่องง่ายกว่า
วัดภูสามสิบเจ็ด
วัดภูสามเจ็ดนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวนี้โฆษณาเลยเว้ยนักร้อง
อ่า
ร้องดีด้วยนะ
ขับตามๆกันมา แปดกิโล สะพานอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกสะพานไทยญี่ปุ่นลาวญี่ปุ่นหรือเปล่า